ที่สอบถามผมคดีของน้องเจสซี่เนี่ยผมต้องตอบว่าผมก็ดูข้อเท็จจริงมาในโทรทัศน์เหมือนกันแต่วิเคราะห์ได้ให้ฟังอย่างนี้คือมันต้องแบ่งเป็น3ประเด็นประเด็นแรกประเด็นที่พ่อของน้องเจสซี่ที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาแจ้งความลูกชายเขาฐานลักทรัพย์โดยปกติเนี่ยลักทรัพย์เป็นคดีอาญาแผ่นดินมันยอมความไม่ได้แต่มันมีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 71 สรุปให้ฟังคร่าวๆว่ากรณีของลักทรัพย์เนี่ยถ้าเป็นผู้สืบสันดานก็คือลูกเนี่ยกระทำต่อบุพการีก็คือบิดาอย่างเงี้ยนะครับแม้มันยอมความไม่ได้ตามกฎหมายกฎหมายก็บอกว่า 71 บอกว่าให้ยอมความได้ดังนั้นเชื่อผมเถอะเดี๋ยวพ่อเขาไปถอนแจ้งความยอมความแน่นอนเมื่อยอมความแล้วเนี่ยสิทธิ์นำคดีอาญามาฟ้องก็จะระงับไปตามปวิอาญามาตรา 39 วงเล็บ 2 คดีแรกผมสรุปว่าประมาณนี้เลยต่อมาครับ เจสซี่เอาเงินไปใช้หรืออะไรตามข้อเท็จจริงกับแม่อดีต แฟนซึ่งชื่อกานต์ชื่อเหมือนผมเลยลักษณะนี้กับครอบครัวถามว่าทำไมเป็นรับของโจรก็ต้องตอบว่ารับของโจรเนี่ยมันมาจากช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายพาไปซื้อรับจำนำรับไว้โดยประการใดๆอันทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดฐานลักวิ่งชิงปล้นกันยักช่อรีดเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์จะเป็นความผิดฐานรับของโจรเจสซี่เอาเงินไปแล้วก็ฝั่งของคุณกานต์และกันใช้ชื่อว่าคุณกานต์กับครอบครัวรับไว้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับก็จะเป็นความผิดฐานรับไว้โดยประการใดๆอันทรัพย์ที่ได้มาจากการลักทรัพย์ก็จะเป็นความผิดฐานรับของโจรคราวนี้ที่ถามผมเนี่ยคนที่ถามก็ถามว่า ความผิดฐานรับของโจรเนี่ยมันเป็นความผิดต่อเนื่องมาจากการลักวิ่งชิงปล้นถ้าลักวิ่งชิงปล้นสิทธิ์นำฟ้องคดีอาญามันระงับไปแล้วเนี่ยเพราะว่าลูกลักทรัพย์พ่อเนี่ยมันยอมความได้ ถามว่ารับของโจรมันยอมความตามได้หรือเปล่าต้องตอบงี้ นะครับมาตรา 71ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยที่เขาให้ยอมความได้ทั้งที่ลักทรัพย์มันยอมความไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสถานะของบุคคลก็คือลูกไปลักทรัพย์พ่อกฎหมายเลยบอกว่าถ้าเป็นลูกลักทรัพย์พ่อเนี่ยให้ยอมความได้นะถ้าพ่อจะยอมมันเป็นเรื่องของสถานะของบุคคลที่เป็นลูกพ่อกันแต่คนที่รับของโจรไม่ได้รับผลประโยชน์นี้เขาไม่ได้เป็นลูกเป็นบุปการีผู้สืบสันดานไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับดังนั้นรับของโจรยังคงอยู่ต่อมาครับที่เขาบอกว่าน้องเจสซี่จะไม่เอาความเกี่ยวกับเรื่องพรากผู้เยาว์ได้ไหมตอบงี้ก่อนเอาหลักก่อนเลยพรากผู้เยาว์ยอมความไม่ได้แต่ในประเด็นเนี้ยที่จะตอบก็คือว่า เจสซี่ไม่ใช่ผู้เสียหายครับคนที่เป็นผู้เสียหายคือแม่หรือผู้ใช้อำนาจปกครองแยกให้ฟังงี้เลยยกตัวอย่างให้ฟังคือถ้าสมมติว่ามีกรณีของ ข่มขืนก็ทำชำเราใช่ไหมครับแล้วก็พรากผู้เยาว์ไปด้วยเนี่ยมันเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทไอ้ข่มขืนเนี่ยสมมุติมีข่มขืนนะ ผู้เสียหายคือผู้ถูกข่มขืนอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าเจสซี่ถูกข่มขืนนะผมยกตัวอย่างนะผู้เสียหายคือผู้ถูกข่มขืนแต่กรณีของพรากผู้เยาว์ไปเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยในคดีนี้คือผู้ใช้อำนาจปกครองหรือบิดามารดาลักษณะนี้ดังนั้นในคดีของเจสซี่เนี่ยนะครับคนที่เป็นผู้เสียหายในคดีของพรากผู้เยาว์ไม่ใช่ตัวเจสซี่ แต่เป็นแม่เขาเป็นผู้ซึ่งใช้อำนาจปกครอง และมันก็ยอมความไม่ได้ด้วยนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าอาจารย์เมคาลูกพี่ผมก็บอกว่าการเรียนไม่เน้นเราคอนเทนต์อย่างเดียวก็พอวันนี้สาระมากเกินพอไปแล้วที่หลังห้ามถามเรื่องมีสาระในเฟซผมอีกนะผมขี้เกียจทำคลิปวิดีโอสวัสดีครับผมกานต์จิ๊กโก๋ตัวบท